เอามันคือเป็นแจ้งซานพี่น้องมาเบิ่ง <laughs> ขาดเครื่องได้พี่น้องเอ้ยรถสลี <laughs> มาเบิ่งครับคลิปนี้มาเบิ่งมาดูครับมาดูมาชมกันครับ รถพ่วงนะครับที่ลากในไร่มันขาดเครื่องนะครับขาดเครื่องแล้วพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งกันครับมันจะเอาขึ้นยังไงบัดเนี่ย ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ กลับมา อีกครั้งครับ
มาแล้วผู้ช่วย
คลิปนี้จะพาไป รับชม รถอีแท็กนะครับนี่เขาเรียกว่ารถอีแท็กนะครับที่เราใช้ในหลายภารกิจนะครับ รถอีแท็กก็คือรถไถเดินตามนั่นแหละมาใส่พ่วงภาษาพื้นถิ่นเขาก็เลยเรียกรถอีแท็กรถอีแท็กว่าซั่น มาเบิ่งครับมาดูการใช้งานที่หลากหลายนะครับในหลายภารกิจตั้งแต่เดิมก็ใช้ไถนานะครับปัจจุบันก็ปรับมาเป็นแบบวิ่งในมันนะครับเห็นว่าดึงครับนี่แหละมันต่ำจังซี่แหละครับพี่น้องเนี่ย นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งสลีขาดด้วยครับภาพนี้ เพราะว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์รถสารพัดประโยชน์นะครับรถอีแท็กเนี่ยนะครับ ก็เลยย้อนความเก่าล่ำความหลังให้ดูนะครับเนี่ยนะครับเราใช้เขาขนมันนะครับออกจากไร่ นะครับกระแทกวัดกระแทกหนักๆมันก็ขาดนะครับเวลาที่เราใช้ไงในหลายจังหวะเห็นไหมครับ ดัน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 จนข้นฟงหมดเนี่ยเห็นบอล นะครับ ไปเบิ่งสภาพมันแบบนี้เวลาใช้งานมันหนักมันก็คุ้มค่านะครับ ดันออกจากไร่บ้างนะครับ ใส่เนี่ยตันครึ่งตันห้านะครับ2 ตันก็มีนะครับ หลังจากที่เราใช้เขา สารพัดประโยชน์นะครับลงทุนไม่เยอะนะครับรถชนิดนี้นะครับ ก็เลยจะให้ดูก่อนว่าเนี่ยประโยชน์เขาอย่างเงี้ยนะครับไปเบิ่งสภาพปัจจุบันพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว
ขาดครับขาดค่าให้เลยครับ ขาดเลย <laughs> รถลุงคูณครับ นะครับมันเกิดขึ้นจาก ทั้งดันนะครับทั้งดันทั้งฉุดนะครับ ตัว M95 ตัวใหญ่ของเรานะครับไปดันท้ายนะครับ แล้วก็ใช้ MU55 ดึงหน้าข้างหน้านะครับเรียบร้อยเลยครับขาดเครื่องเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้า
ขาดทุนเลยครับมาขุดมั่นแปลงของเขานะ <laughs> รถลุงคุณนะครับ2 ตัน ผู้จัดการใหญ่น้องชายบอกว่ามัน บหลุดละ2 ตันนะครับไม่ขาดนะครับคำว่าไม่หลุดคือบ่ขาด2 ตันนะครับพี่น้อง มันแบกน้ำหนักเกินนะครับแล้วก็ตอนขับก็ไม่ได้ดูลูกลูกมันก็หลุดลงไปในโคลนนะครับก็เลยติด นี่นะครับขาดเจ้าเอาเลยพี่น้องเอ้ย
มันหนักนะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งสภาพเป็นยังไงล่ะครับ
ลุงคุณ
ลุงคูณเราก็เก็บ
สิบ่ได้2 ตันบ่ลุง
<laughs> เก็บด้วยอาการเศร้าๆครับ
ยังลมปานนี้
โอ้ยบ่เคยเป็นจังซี่นะครับ คือมันบรรทุก สิว่าบรรทุกเกินน้ำหนักก็สิแม่นอยู่ดอกเพราะมันอยู่นี่ประมาณสัก2 ตันเลยปกติมันอยู่ตัน5ตัน7นะครับ เราก็ต้องใช้รถไถของเรานั่นแหละ ดึงออกนะครับ ภาษาบ้านก็รถสาลี่สาลี่ซาลี่สาลี่ก็คือรถลากรถพ่วงรถดึงนั่นนะครับ ตัวสาลี่มัน เป็นสิแหละพี่น้องเอ้ยปัญหาอุปสรรคกับมีแหละครับนี่นะครับ อย่าบรรทุกหลายเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าบรรทุกหลายหลายมันเป็นจังซี่แหละครับ <laughs> เห็นว่าครับทางเขาไฮทางเขาหน้าเป็นเละตุ่มเปเลยหนาฝนนะครับ ขนาดเรามีรถไถใหญ่ๆ2 คันนะครับ ดึงก็พอดึงไปดึงมาทั้งฉุดทั้งดึงก็เรียบร้อยครับ อีกอาทิตย์หนึ่งสิแห่งท่านบ่พูดแล้ว ทางสิเขาไปเกี่ยวเขาได้บ่พูนะครับเนี่ยนะครับ เป็นอุทาหรณ์เด้อพี่น้องอย่าบรรทุกหลายนะครับ ถ้ามันดินออกจากให้ช่วงฝนตกนะครับ เป็นจังซี่แหละครับ เละเลยครับ ขาดครึ่งเดี๋ยวก็ต้องซ่อมเข้าโรงซ่อมเลยนะครับ <laughs> แต่ก่อนก็บ่ค่อยได้ขุดมันแหละครับบ่ได้เคยบรรทุกมันเลยนะครับทีนี้พอเรามีรถส้มแล้วก็ใช้รถส้มเนี่ยนี่ครับปรับปรุงครับ ปรับสภาพใหม่เลยครับ <laughs> เข้าโรงซ่อมนะครับโรงซ่อมอู่ของเรานั่นนะครับ น้องชายผู้จัดการใหญ่ทำได้ทุกอย่างนะครับ น้องซ่อมบำรุงนะครับ เนี่ยนะครับรถที่เห็นอยู่ในภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้เขาเรียกรถสาลี่นะครับสาลี่ภาษาพื้นถิ่นภาษาเองรถสาลี่รถลากนั่นแหละนะครับพ่วงคือรถถ้าพูดภาษาปากกลางของรถพ่วงนะครับรถพ่วงนะซ่อมครับเปลี่ยนเพลาใหม่น้องไส้ออกเชื่อมเองนะครับ เครื่องออกเครื่องเชื่อมมีหมดทุกอย่างนะครับเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ามันเป็นอย่างเสียแหละครับ มันจำเป็นต้องมีอู่ของตัวเองนะครับ เล็กๆน้อยๆเราก็ไปพึ่งร้านไม่ได้นะครับ ซ่อมปะเคาะไหมครับ เดี๋ยวซื้อเพลามาใส่ไหมแล้วก็เฮ็ดโค้งไหมนะครับ เป็นรถของลุงคุ้นครับ เจ้าหน้าที่ประจำรถ10 ล้อ หน่วย10 ล้อ รถคีบอ้อยของทีมงานจาตุรงค์การเกษตรนะครับ เพิ่นที่ยุ่งเสียแหละครับ เพิ่นที่ลุงคุ้นเพิ่นที่มาซอยงานอยู่ในไฮเฮาประจำเนาะเพิ่นที่เฮ็ดโงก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 เฮ็ดไปเรื่อยๆ จัดเลี้ยงอ้อยอยู่ข้างบนรถ10 ล้อนั่นแหละครับ รายการที่ทำใหม่นะครับ ปูพื้นใหม่ ปูพื้นกระบะใหม่นะครับ เหล็กข้างรั้วก็ทำใหม่นะครับเพลาก็เพลาใหม่นะครับที่เบิดหลายบาทเติบอยู่แล้ว มันเป็นเครื่องมือหากินนะครับ ที่เราจำเป็นต้องซ่อมแซมและก็บำรุงนะครับ ก็ จำเป็นต้องรักษาเขาไว้นะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินก็ทำเงินให้แกได้เยอะนะครับ ทีนี้พอมาช่วยงานเราในไร่เรามันพังก็น้องชายก็ดูแลทุกสุขให้หมดนะครับ
1 นาทีกว่า
กะจังซี่แหละครับพี่น้อง มันเป็นเครื่องมือเฮาเนาะรถไถผมก็ต้องบำรุงคือกันรถเกี่ยวเขาก็ต้องบำรุงนะครับ ก็ทดสอบแล้วนะครับรถเกี่ยวข้าวนะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่มีคลิปมาให้ดูนะครับ เนี่ยลุงคุณนะครับ แล้วก็นางอยู่สิแล้วก็เสาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เครื่องมือหากินมันพังเนาะก็ซ่อมครับซ่อมซ่อมซ่อมก็ ซ่อมแซมขึ้นมาได้ครับ ไม่ได้กังวลแต่ว่า ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับอย่าไปบรรทุกเยอะนะครับ มันหน้าฝน มันรถของเรามีรถดึงสองคันมันก็พังไปเลยนะครับ ทั้งดึงหน้า ดึงข้างหน้าแล้วก็ ชนข้างหลังด้วยนะครับ มันก็ยังไม่ออกขนาดเรามีรถใหญ่ๆนะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์อย่าบรรทุกหนักนะครับในไร่นะครับ ขาดเครื่องเลยพี่น้องเอ้ยแต่เริ่มตรวจลุงเราอยู่นะครับ นี่ก็เป็นสภาพของอู่ซ่อมบำรุงเรานะครับ ที่ซ่อมบำรุงรถ10 ล้อรถเกี่ยวข้าวรถไถทุกอย่างอยู่นี่นะครับ มันพังก็แกไม่นี่แหละพี่น้องอยู่นี่แหละศูนย์บรรหน่วยบัญชาการใหญ่นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้เด้อครับพี่น้องครับขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ